ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมในเกม Titan Quest อีกเช่นเคยนะ ห่างหายไปนานนะครับผม ช่วงนี้ ติดธุระค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน แล้วก็มีความจำเป็นต้องขายโทรศัพท์เครื่องเก่าไปด้วยนะฮะ โอเคครับผมไม่ได้เซฟอะไรไว้เลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรเรามา เริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าครับผม นะกับการเดินทางครั้งใหม่ของเราครั้งนี้นะฮะมาดูกันว่าผมจะเล่นสายไหนนะทุกคน เพื่อนๆเล่นกันถึงไหนกันบ้างแล้วครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ
Must have been sent
โอเคครับผม ตอนนี้กลับมาใช้โทรศัพท์ เครื่องเดิมนะ ภาพอาจจะไม่คมเหมือนตอนแรกๆนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ
You saved my horse!
เริ่มต้นใหม่แล้วก็กลับมาที่เดิมนะทุกคนเมืองแรกนะครับของเกม
Hello, stranger. Our farmers are terrible.
You're going out there, don't go unprepared.
โอเคครับ ของที่ยังดีอยู่เริ่ม
Not safe. Buy what you need here.
ต้นก็ยังเป็น คบเพลิงเหมือนเดิมนะทุกคน ซื้อขวดเลือดสักหน่อย เดี๋ยวดูคลังก่อนว่ามีอะไรตามเรามาบ้างไหม อ๋อ ยังพอมีของมาบ้างนะทุกคน โอเค ยังพอมีบ้าง โอ้คัมภีร์นี้ยังอยู่ โอเค ของไม่หายทั้งหมดซะทีเดียวนะ
Here I keep you.
โอเคครับ แต่ขออนุญาตตั้งค่าก่อน เก็บเฉพาะของระดับเมจิกนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังพอมีของบ้างนะทุกคน โอเคครับ อันดับแรกเราต้องเวล2ก่อน เราค่อยไปตีบอสนะ นี่โอ้โหวิ่งมาลุมกันเลยนะครับผม ครับอย่าไปกลัวครับเราซื้อขวดเลือดมาเตรียมรอแล้วนะ โอเคเวล2แล้วครับผม มา แต่เรามาเลือก skill กันดีกว่านะ สำหรับรอบนี้นะครับผม เราจะมา เล่น skill ที่เรายังไม่ค่อยได้เล่นกันบ้างนะทุกคน หลายๆคน อยากจะเห็นนะฮะในดันนะ มาครับผมเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่า นะครับ1แต้มตรงนี้นะครับจะเพิ่ม INT 3 DEX 1นะครับเลือด23แล้วก็ mana 6นะ โอเค นะ skill แรกที่เราจะอัพนะครับผม เราจะอัพ skill นี้นะหวังตี้ Favor นะครับผม จะเป็น skill ที่เอาไว้สำหรับการโจมตีนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมใช้ mana ในการใช้ skill ก็คือ1ครั้งต่อ1ทีนะ ครับ แล้วก็ damage ทั้งหมด 10% นะครับมีโอกาส 50% นะที่จะเป็น damage สายฟ้านะครับผม แล้วก็อาจจะทำให้หยุดชะงักแป๊บหนึ่งนะ 0.5 วินะครับ มาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดู skill ก่อนนะ โอเคอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ขวดเลือดหรือว่าขวด mana นะครับผม ก็จะเพิ่ม resistance นะครับก็คือเพิ่มป้องกันธาตุ พิษนะครับเลือดไหลนะ โอเคครับผมอันนี้ถ้าเราโจมตีนะครับก็จะมี โอกาส 3% นะครับผม ที่จะลดค่าป้องกันสถานะของศัตรูนะครับผม แต่เราใช้เป็นอันนี้ก่อนนะ โอเคแล้วเขาก็เพิ่มด้วยนะทุกคน ก็คือเมื่อเราใช้ขวดเลือดเนี่ยเขาก็จะรีเลือดให้เราอีก2หน่วยต่อวินะครับแล้วก็รีมาใน1หน่วยต่อวิด้วย เป็น skill buff ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เห็นไหมฮะ มีสายฟ้า ตรงพื้นนะ ตอนแรก จะไลฟ์สดอยู่นะทุกคน แต่ว่าติดปัญหานิดนึงนะ อุปกรณ์ไลฟ์ของเรายัง ไม่ดีพอนะ ลองทำแล้วแต่ว่ามัน ยังไม่ได้ทุกคน ใช้มือถืออาจจะไลฟ์ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลยขออนุญาตเป็น เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ ครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปมาเรื่อยๆนะครับผม นะหายไปนานต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ
You defeat. Thank you against. Forgot something?
โอเค อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ สำหรับสายรอบนี้ที่ผมจะเล่นนะทุกคนในตัว skill ในดันนะครับ มันจะเป็นออกแนวสายเวทนะทุกคน แต่ผมไม่เล่นสายเวทนะ ผมจะเล่นสาย strength นะทุกคน นะครับ ก็จะอัพ DEX หนึ่ง Strength หนึ่งนะ โอเค เพราะว่าอาวุธที่อยากจะถือจะเป็นดาบนะครับ
We were leading our flock. How have we offended the gods?
โอเค เดี๋ยวเราเอาโล่สักหน่อยนึง จากมอนที่ เมื่อคู่นะ โอเค ใช้แค่นี้ก็พอละครับ เริ่มต้น นะครับ ก็มีโอกาส 8% block damage 26 หน่วยนะครับผม แล้วก็ damage ของโล่ 10 หน่วยนะ แต่เรายังไม่มี skill ของ สายโล่นะทุกคน ต้องเล่น skill defense นะครับ ถึงจะใช้โล่ในการโจมตีได้นะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะสำหรับเริ่มต้นนะ อย่างน้อยก็มี block damage ได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ค่อยบ่อยนะทุกคน ต้อง ตั้งใจ ทำงานหาเงินนะทุกคน มีหนี้ที่ต้องปลดอยู่ประมาณ 200,000 นะ ต้องรีบหาก่อนนะ นะฮะถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็ สามารถโดเนทกันได้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูคลิปก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะ ฮะถ้าเกิดมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ แล้วก็ยอดวิวถึงนะ ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ ผู้ติดตาม 260 ท่านแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ เหลืออีกไม่เยอะนะทุกคน <laughs> อีก 740 คนเท่านั้น นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปไปด้วยนะครับ ตุบตุบตุบ โอเค โอ้ อันนี้มีของ สีเหลืองค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม damage ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตีไม่โดน <laughs> วุดนะเมื่อกี้
A human for these creatures live. I am dead.
โอเค เรามาดูของกันว่าเราได้อะไรบ้างนะทุกคน นะเหมือนเดิมนะครับผม อัพ Dex 1 INT Strength 1นะ ขอโทษนะ โล โอเคครับผม โอเค ต่างกันนิดหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เก็บไว้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้อาจจะ แหลกๆนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราอัพ skill นี้กันนะฮะ โอเค แล้วก็อัพอันนี้ไป2เลยนะครับผม เพราะว่าเราต้องใช้ skill ต่อเนื่องต่อไปนะ เดี๋ยวเราเอาของไปขายก่อนครับ
Forgot something?
ขวาน แรงอยู่นะทุกคน จากที่ดู อันนี้อาวุธปลา เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ลองว่าอาวุธปลาดีหรือเปล่า ขอลองแป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรฮะ มันได้แค่ระยะนะทุก คน
Anything else?
ตอนนี้ใช้อันนี้ดีกว่า โอเคครับ ไปกันต่อครับผม เห็นไหมครับ เมื่อกี้จะมีช็อตแป๊บหนึ่งนะ วิ่งได้ของฟ้ามา อะไรเอ่ย โอ้ เป็นคาถานะครับ ไม้เท้า เราไม่ได้ใช้นะ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะ
You know, the satyrs.
โอเคครับ ไปกันต่อครับ skill โจมเลเวล1ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน อยู่ตัวอยู่เหมือนกันนะครับผม damage อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงเริ่มเกมนี้ถือว่าโอเคแล้วฮะ อีกอย่างของเรายังไม่ค่อยดีด้วยนะทุกคน อุ้ย มีหมาน้อยอยู่ตรงนี้นะ
Traveler, please news of satyrs and
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันครับผม จะเลเวล4แล้วนะครับ มา โอเค ยืนบวกไหวอยู่ เรียบร้อย เลเวล4แล้วนะครับผม
The way is clear. Now I can make the journey.
เหมือนเดิมครับผม Dex 1 Strength 1นะ โอเค ตอนนี้เราใส่ชุดที่ป้องกันเยอะขึ้นนะฮะ อันนี้ป้องกันน้อยกว่า1 แต่ว่าป้องกันการโจมตีนะ resistance ตรงนี้นะครับผม กับ Strength 6 เราใช้อันนี้ก่อน โอเค อ่ะ ป้องกันเพิ่มมา 4 นะทุกคน จาก 16 เป็น 20 นะครับ แล้วก็ป้องกันธาตุไฟอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับ เป็น 10 แต่ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราลองดูขวานนะ โอ้ damage แรงอยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมใช้ขวานดีกว่านะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest อีกจุดหนึ่งนะ โอเค damage เราแรงขึ้นแล้วนะครับผม
I know it's dangerous. How can I go home?
โห สับอย่างไวนะ <laughs> ดูใหม่นะทุกคน ปุ๊บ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 แล้ว ดูจังหวะตีบอส ปุ๊บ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  เรียบร้อย <laughs> ตีอย่างสับนะ โอเค บัฟหมดแล้วทุกคน
The necklace! Oh, I wonder.
โอเคครับ ทำ quest เสร็จแล้วนะ มากันเต็มเลยนะครับ โอ้ ขวดเลือดเราใกล้หมดแล้วด้วยนะ เหลือ2ขวดเอง
Your inventory is can't
โอเค ครับ ของเต็มนะ เอาของไปขายก่อนนะครับ
Good morning, Fred.
อ้าว อันนี้ ป้องกันบวกเยอะเลยนะครับทุกคน อันนี้สเต็ง5แต่สเต็งเราบวกเยอะแล้วนะ ไม่เป็นไร เราเอาเด็กก่อนละกันครับ โอเค เอาของเก็บก่อน ค่ะ
I'll hold your things for you. Your goods are safe with me.
ไปกันต่อครับผม แป๊บๆจะเลเวล5แล้วนะทุกคน ปึ๊บ 12 โอ้ เท่ากัน แต่นั้นได้ อันนี้ที่เราใส่อยู่นะครับ มันได้รี มานาด้วยนะครับ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราเอาไปขายครับผม อ๋อ นั่นไง ลืมซื้อขวดเลือดเลยนะคุณ โอเค ตรงนี้มีขวดเลือด1ขวดจะพอไหม ปึ๊บ เลเวล5ครับผม อัพก่อน อัพ stack ก่อน Dex 1 Int 1เหมือนเดิม เอ้ย ขอโทษ Dex 1 Strength 1เหมือนเดิมนะ โอเคครับผม เราอัพมาแล้วครับ โอเค อันนี้จะเป็นโบนัส เอฟเฟกต์นะทุกคน เมื่อเราใช้ขวดเลือดหรือว่าขวดมานานะ จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะ 3% ตีเร็วขึ้น 5% นะครับ แล้วก็ไล่ skill เร็วขึ้น 8% นะครับผม นะฮะ ส่วนสำหรับ skill นี้จะเป็น skill ต่อเนื่องกันนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรู ตายแล้วนะครับผม มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะทำการ ไล่ skill นี้ครับ ใส่มอนที่อยู่รอบๆนะ เดี๋ยวทุกคนจะสังเกตตอนที่ผมโจมตีนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็อัพ stack อันนี้ก่อนนะ โอเค เห็นไหมฮะ บนหัวนะครับทุกคน จะมีสีทองทองวิ่งอยู่บนหัวนะ มีโอกาส 50% ที่จะติดนะทุกคน ก็จะทำให้ศัตรูที่มีก็คือติดลดค่าสถานะไปด้วยนะ นี่ครับ เราจะรอดถึงเมืองไหมครับ ขวดเลือดไม่มีแล้วนะ รอดรอดเราต้องรอดนะ นิดนึงอะ เฮ้ยนั่นเจอขวดเลือด โอเค ปิ้ง เห็นไหมฮะ เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะ จาก skill buff เมื่อกี้นะฮะ แต่มันจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะทุกคน แต่อย่าลืมว่าขวดเลือดกับขวดมานานี่เราใช้บ่อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นมาบ่อยนั่นเองครับ โอเคครับผมเรามาถึงเมืองที่2ของแอค 1แล้วนะ
Normally you'd be up.
โอเคนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากจะเป็นกำลังใจในการปลดหนี้ให้ผม <laughs> ช่วยเป็นส่วนหนึ่งก็สามารถโดเนทกันได้นะทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะในคำอธิบายคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is what I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty.